สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ 19 เมษายนครับ 2566 ครับแหม มาเจอกับทุกท่านทุกเช้าอยู่แล้วครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะฝุ่น PM มันจะเยอะขนาดไหนผลงานทีมอาจจะไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจขนาดไหน FC พี่น้องจะหายไปจากช่อง <laughs> มากมายขนาดไหน แต่ TeeHuay คนนี้ยังมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับด้วยความรักด้วย ใจรักทีม Arsenal จริงๆอ่ะไม่เป็นไรครับก็คิดว่าเดี๋ยวใกล้ๆวันแข่งก็คงจะกลับมากันอ่ะเข้าใจได้ช่วงนี้คงเป็นช่วงแบบ <laughs> หลบเลียแผลใจใช่เปล่า บาง <laughs> คนก็บอกว่าต่อไปนี้ก็คงจะเชียร์แบบไม่มีความหวังละเชียร์แบบไม่ตั้งความหวังเพื่อจะได้ไม่ผิดหวัง <laughs> โอ้โหเป็นวลีที่ฟังแล้วหูโคตรดูดีเลยเชียร์แบบไม่ตั้งความหวังเพื่อจะได้ไม่ผิดหวังแล้ว ก็จะเชียร์แบบเผื่อใจนะฮะ ผมลองไปทำแล้วผมทำไม่ได้ผมไม่รู้จะทำตัวยังไง <laughs> เชียร์แบบเผื่อใจเชียร์แบบไม่ตั้งความหวัง เวลายิงได้เฮ้เฮ้ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ตั้งความหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เดี๋ยวแมตช์กับแมน เตะกับเซาท์แฮมป์ตันในวันศุกร์เนี้ยนะ เดี๋ยวจะลองทำดูว่าจะแบบจะเชียร์ ทีมแบบไม่ตั้งความหวังเวลาเห็นนักเตะลงสนามก็เย้ สมมุติว่าวันนั้นเกิดโอเดนการ์ดยิงได้ตู้มโมยิงประตูเซาท์แฮมป์ตันออกนำประตู1-0 เอ้ยโอเดนการ์ดยิงได้แล้ว เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเผื่อใจไว้ต้องเผื่อใจไว้ <laughs> ขำๆนะขำๆโอ้ อ่ะเอาผมเมื่อคืนก่อนเดี๋ยววันนี้มีหลากหลายประเด็นนะทั้งเรื่องของดราม่า ของไอ้แฟนไก่นะเรื่องของ เอโรนี่แล้วก็เรื่องของการกลับมาของวิลเลียม Saliba ด้วยนะครับมีภาพมาเรียบร้อยแล้วเอาผลการแข่งขันเมื่อคืนก่อน เรอัลมาดริดนะเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวนะเมื่อวานนี้ต้องไปเยือนถิ่นสแตมเดอะบริดนะเดอะบริดใช้ว่าเดอะบริดของเชลซีหลังจากที่ยกแรกชนะมาแล้ว2-0เมื่อวานนี้พี่แฟรงค์แลมพาร์ดครับหลังจากที่เข้ามาคุมทีมรอบ2เนี่ย ผ่านมา3นัดยังเก็บชัยชนะบ่ได้เลยนะฮะแพ้รวด3นัดเมื่อคืนนี้ก็จัดตัวเพื่อรับมือเรอัลมาดริด <laughs> ด้วยสกอร์ที่ตามอยู่0-2ครับแต่พี่แฟรงค์แลมพาร์ด จัดทีมในระบบ 3-5-1-1 โอ้โหเอา กลางอาด5ตัวเลยกะสู้กับเรอั <laughs> ลมาดริด นะเรอัลมาดริดเมื่อวานนี้ก็มาเต็มระบบ 4-3-3 นะผมไม่อ่านรายชื่อแล้วกันนะไม่เป็นไรไม่อยากเสียเวลา ก็ ผมปรากฏว่าเรอัลมาดริดก็ยังสามารถใช้ความเก๋านะโดยโรดิโก้ยิงไปนาทีที่ 58 แล้วก็ 80 ก็ทำให้ เรอัลมาดริดครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนพี่แฟรงค์ลัมพาร์ดก็ยังหาชัยชนะครั้งแรกในการกลับมาภาค 2 ไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เรียบร้อย แล้วโอกาสที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าต้องบอกเลยครับว่าโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยจริงๆโคตรเหนื่อยเลยแล้วมันมีผลยังไงเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่าให้ฟังในการที่ทีมใหญ่ๆทีมหนึ่งในการลงทุนมูลค่ามหาศาลทีมหนึ่งแต่ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกอุ้ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับส่วนเรอัลมาดริดครับเข้ารอบรองชนะเลิศไปรอพบกับผู้ชนะของคืนนี้โอ้โห ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห คู่นี้ไปโอ้ ราชาชุดขาวรออยู่แล้วนะรออยู่แล้วนะก็รอดูแล้วกันคืนนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นศึกสายเลือดของ ทีมจากอิตาลีครับนาโปลีครับนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานปีศาจแดงดำจากอิตาลีนะครับแมตช์แรกเนี่ย เอซีมิลานตุนสกอร์ไว้ก่อนอยู่ที่1-0นะครับนาโปลีก็หมายมั่นปั้นมือแหละที่จะมาเอาคืนในบ้านแต่สุดท้ายก็ ทำได้เพียงแค่เสมอครับชิลูยิงนำก่อนส่วน โอซิมเฮนนะก็มายิงในทีช่วงทดบาดเจ็บก็ไม่สามารถทันนะก็ทำให้เอซีมิลาน เข้าไปในรอบรองชนะเลิศนะส่งผลให้นาโปลีจ่าฝูง การโชซีเรียอาในณตอนนี้ตกรอบรองชนะเลิศตกรอบก่อนรองไปเรียบร้อย เอซีมิลานครับจะเข้าไปรอเจอกับโอ้โห อินเตอร์มิลานหรือเบนฟิก้านะหรือเบนฟิก้าแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้ อินเตอร์ได้เล่นในบ้าน หลังจากที่บุกไปอัดเหยี่ยวลิสบอนถึงโปรตุเกสมา 2-0 วันนี้อินเตอร์เล่นในบ้านครับโอ้โหดูแล้วไม่น่านะ รอบรองชนะเลิศเราจะเห็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมิลานใช่ไหมดาร์บี้แมตช์แห่งมิลานภาษาอิตาลีเขาเรียกว่าอะไรนะ ดาร์บี้แมตช์อย่างเงี้ยนะโอ้เป็นศึก ระหว่างงูใหญ่กับปีศาจแดงดำเลยมีโอกาสครับในรอบรองชนะเลิศแต่ดูว่าเบนฟิก้าคืนนี้จะ สร้างปาฏิหาริย์ได้ไหมส่วนไบเยิร์นมิวนิกครับ <laughs> ก็แมตช์แรกก็โดนไป3ลูกนะครับมาดูว่าแมตช์นี้ได้เล่นในบ้านที่เยอรมันดูที่ว่าจะทำยังไงและลูกทีมของพี่เป๊ปโกเดล่าหลังจากกุมความได้เปรียบมาแล้ว3ลูกจะเอาตัวรอดจาก เยอรมันได้อย่างไรแต่คืนนี้ก็ต้องลองตามดูอยู่นะครับเพราะว่ามันอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้นะลูกฟุตบอลจริงๆนะอ่ะก็คงประมาณนี้ส่วนคืนนี้เดี๋ยวก็โอ้ต้องดึกอีกแล้วล่ะนะก็โอ้รักษาสุขภาพด้วยแป๊บนึงขออนุญาตครับโอ้ มีหลายคนถามบอก ทำไมหน้าดูเด็กนะผมไม่ยอมแก่อยู่แล้วฮะเพราะว่าผมมีตัวช่วย <laughs> ไม่ยอมแก่เรื่องอะไร ใช้ชีวิตมา ค่อนชีวิตแล้วมันก็ต้องถึงเวลาที่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยถึงเวลาเอาน้ำเก๊กฮวยเข้าก็เอาเข้า ถึงเวลาที่ห่างจากเก๊กฮวยหน่อยก็ต้องมาดูแลสุขภาพกันหน่อยสลับไปสลับมานะเพื่อความ balance <laughs> เพื่อความ balance นะครับเอามาเรื่องของ Arsenal เราครับเมื่อวานนี้ อินสตาแกรมของพี่มูฮัมเหม็ดบางเอลของเราครับมูฮัมเหม็ดเอเลนี่นะครับเมื่อวานนี้ก็ อยู่ในช่วงของการ ฟิตร่างกายเหมือนกันและก็แอบถ่ายนักเตะคนหนึ่งคนคนนั้นอยู่ข้างๆก็คือ วิลเลียมซาลิบานั่นเองครับตอนนี้ซาลิบาอยู่ช่วงของการเรียกความฟิตนะครับแล้วก็โอกาสที่จะกลับมา เล่นในแมตช์เซาท์แฮมป์ตันก็มีนะครับแต่ต้องวัดใจพี่มิเกล อาร์เตต้าว่าจะส่งลงสนามหรือไม่จะส่งลงสนามหรือไม่เพราะว่าอยากจะให้ สมบูรณ์เต็มที่ 100% เพื่อที่จะเก็บตัวไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอาทิตย์หน้าเลยหรือเปล่า <laughs> วันที่ 24 นะครับเราจะเจอกับแมนซิตี้นะ ต้องบอกเลยบอกว่าตั้งแต่ วิลเลียมซาลิบาไม่อยู่นะครับไม่อยู่ แผงหลังของเรามีอาการแกว่ง มากๆและพี่เขาไม่อยู่ 4 เกม สุดท้ายล่าสุดที่วิลเลียมซาลิบาไม่อยู่ Arsenal ไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลยสักแมตช์เดียวนะครับ4 นัดล่าสุดโดนไป 6 ลูก <laughs> โดนไป 6 ลูกเสียประตูทุกแมตช์นะเพราะฉะนั้น การเก็บมันเป็นการเก็บคลีนชีทไม่ได้4แมตช์ติดต่อกันนะ ในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ของ Arsenal นะครับ มัน ส่งผลจริงๆสำหรับการขาดหายไปของวิลเลียมซาลิบามากันเยสเองมาจับคู่กับล็อบโฮลดิ้งเองก็ ความรู้สึกมันก็คงจะนะมันก็คงจะไม่แนบสนิท <laughs> มันอาจจะไม่แนบสนิทกันเพราะว่าแหมมันจับคู่กันมากับไอ้น้องซาลิบามาตั้งต้นฤดูนะครับพอถึงเวลาน้องไม่อยู่เนี่ยมันเหมือนว่าพี่จะต้องแบกหรือเปล่านะพี่จะต้องแบกหรือเปล่าเพราะเวลาปกติเวลาเจอลูกบอลลูกโยนลูกยาวเนี่ย น้องซาลิบาจะเข้าไปก่อนพี่แต่ว่าตอนนี้พอมองหาพี่ล็อบโบดิ้งพี่ล็อบโบดิ้งยังไม่เข้าไอ้กูจะเข้าหรือไม่เข้าดีนะกูเข้าแล้วเดี๋ยวหลังจะโล่งอะไรเงี้ยโอ้โหมันเป็นปัจจัยหลายอย่างสำหรับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟที่รู้ใจกันมานานอย่างเงี้ยครับมันก็ ส่งผลจริงๆเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเท่ากับว่าตอนนี้ เรากำลังจะลุ้น ถามว่าแฟนๆคงอยากให้วิลเลียมซาลิบาลงในแมตช์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนแหละครับแต่ว่าต้องดูใจพี่มิเกล อาร์เตต้าว่า จะ ส่งลงน้ำเลยไหมเดี๋ยววันสองวันนี้น่าจะมีภาพการซ้อมถ้าเห็นวิลเลียม Saliba ลงในสนามซ้อมเมื่อไหร่ โอกาสที่จะได้ลงสนามในเตะ แมตช์เตะกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นการดีบิวต์อีกรอบหนึ่ง <laughs> นะก็น่าจะมีสูงเพราะว่าเมื่อวานนี้แหมมีอากามีส่งนิ้วโชว์แล้ว บางเอลเป็นคนส่งข่าวนะไม่ใช่เป็นนักข่าวที่ไหนนะเป็นบางเอลโมเมดเอลานี่เองนะครับก็เป็นคนส่งข่าวมาให้เองเลยก็ทำให้เรารู้สึก ค่อนข้างชื่นใจหน่อยนะครับพูดถึงบางเอลนะบางเอลตอนนี้นะครับต้องถือว่า ไม่ใช่นักเตะธรรมดาแล้วนะตอนนี้เป็นนักเตะที่มี license แล้วสำหรับโมเมดเอลานี่เขาบอกว่าเขาพร้อมเลยที่จะเป็นโค้ชนะหลังจากที่จะเลิกเล่นรอให้ Arsenal เสนอ ตำแหน่งให้เขาโมเมดเอลานี่ครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนี้เขาได้โค้ช pro license นะต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณแอนนะครับคุณแอนส่งข้อมูลมาให้ดีมากเลย 2-3 ข่าวหลังเนี่ยคุณแอนส่งมาให้ข้อมูลและเป็นข้อมูลโดยตรงจากประเทศอังกฤษก็ถือว่าโอเคโมเมดเอลานี่ครับตอนนี้ ได้ pro license แบบ class B เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวกรกฎาคมนี้โมเมดเอลานี่จะได้ class A นะครับพูดง่ายอบรมผ่าน class A พร้อมได้เลยอ่ะนะแล้วก็เปิด Academy เป็นของตัวเองนะครับเขาเปิด Academy เป็นของตัวเองประมาณสักปีที่แล้วนะเปิดมาได้ปีหนึ่งแล้วเนี่ยใช้ชื่อว่า เอเลนี่ Academy นะครับก็คอยส่งพูดง่ายคือส่งนักเตะเยาวชน แล้วก็ ส่งมาให้ Arsenal นะ Arsenal สนใจไหมถ้า Arsenal ไม่สนใจก็ ส่งมาให้คนอื่นนะครับเป็นเขาทำอย่างนี้อยู่แล้วมาตลอด1ปีเป็น Academy ของตัวเองแล้วก็ มีความต้องการที่อยากจะ พูดง่ายคือรักสโมสรน่ะนักเตะคนหนึ่ง พูดง่ายคือถ้าเผื่ออยู่กับสโมสรนานๆแล้วสโมสร เหมือนกับให้โอกาสเขาเหมือนกับว่าทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นให้เขาเกิดใหม่เนี่ยมันก็จะรู้สึกรักสโมสรได้เลยอย่างเอเลนี่นะครับเมื่อตอนนั้นน่ะตอนที่เข้ามาอยู่เนี่ย พี่ อะไรนะ อาร์เซนเวนเกอร์เป็นคนดึงมานะจากบาเซลนะจำได้ว่าจากบาเซลปี 2017 หรือเปล่านะปี 2017 หรือ 2016 เนี่ยย้ายจากบาเซลมา 5 ล้านยูโรนะครับตอนนั้นอาร์เซนเวนเกอร์เข้ามาเป็นนักเตะอียิปต์นะเป็นนักเตะอียิปต์คนแรกของสโมสร Arsenal เลยนะแล้วก็ นับถึงตอนนี้เป็นนักเตะ ชุดปัจจุบันเนี่ยนะเป็นนักเตะที่อยู่กับ Arsenal นานที่สุดนับชุดปัจจุบันนะครับไม่นับพวกเด็กๆนะเนี่ยไม่รวมนักเตะจาก Academy ตอนนี้เป็นนักเตะที่อยู่กับ Arsenal นานที่สุดแล้วก็ วัย 30 ปีมีสัญญากับ Arsenal ไปจนถึงปี 2014 ซึ่งจะหมดปีนี้แต่ Arsenal นะครับที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังใน EP ก่อนว่า Arsenal ใช้ option ในการยืดสัญญาให้นักเตะเองนะครับยืดให้นักเตะเองเลยจะยืดก็ได้ไม่ยืดก็ได้แต่ Arsenal ตอบแทนความ ความมีน้ำใจความทุ่มเทให้กับสโมสรให้กับบังเอลโมฮัมเหม็ดเอลนี่ด้วยการยืดสัญญาไปจนถึงปี 2024 ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าบังเอลจะกลับมาได้แบบสภาพดีไหมแต่ว่าสโมสรตอบแทนเพราะนั้น บังเอลก็คงรองรับแหละตัวเองอะแล้วก็ถ้าเผื่อมิเกลต้าอยู่นะครับหรือสโมสรเห็นความเก่งเห็นความ อะไรนะในการที่เขาไปเป็นโค้ชแล้วเนี่ยจะดึงมารับใช้สโมสรเหมือนกับที่แจ็คเวลเชียร์เหมือนกับที่เพแมเตนซักเกอร์ทำอยู่อย่างทุกวันเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะตอนนี้รู้สึกว่า U16 บังเอลก็ได้เข้าไปดูแลด้วยนะครับ U16 ของ Arsenal ของเรานะก็หวังว่านักเตะที่ผ่านการเล่นให้กับนักเตะ ผ่านการเล่นให้กับ Arsenal มา150 กว่านัดเนี่ยน่าจะมีเป็นอนาคตของทีมในการที่จะมาเป็นโค้ชมาเป็นสตาฟหรือมาเป็นหนึ่งในทีมที่มาช่วยดูแลเด็กๆเราได้ก็อย่างดีเพราะนักเตะก็มีความเต็มใจอยู่แล้วนะครับนี่คือสำหรับบังเอลโมฮัมเหม็ดเอลนี่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้แหมถือว่า อยู่ๆดีไม่ว่าดีคงจะเงียบๆมามั้งแฟนบอลนักเตะแฟนบอลสเปอร์คนหนึ่งชื่อนิกโนเลต <laughs> นิกโนเลตลงอินสตาแกรมนะลงภาพคลิป นะครับในการแข่งขันในแต่ละแมตช์ของแต่ละทีมเนี่ยเขาจะมีแมสคอตของทีมนะครับเป็นเด็กๆนะเป็นเด็กๆแล้วก็เดินจูงลงสนามนะลูกหลานอาจจะเป็น member ของสโมสรนะครับอาจจะเป็น เด็ก academy อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ไอ้นิกเนี่ยมันนำไปจัดภาพนักเตะคนหนึ่งซึ่งไม่ได้นักเตะคนหนึ่งเป็นแฟนรุ่นจิ๋วที่บาร์คุณพ่อแล้วก็เขามายืนรอนักเตะ Arsenal แล้วก็ขึงเสื้อให้นักเตะ Arsenal ก็เซ็นชื่อนะเซ็นชื่อให้ แล้วก็ เข้าห้องแต่งตัวไปมันมาเล่นประเด็นบอกว่า เหมือนกับนักเตะ Arsenal ไม่ให้เคารพไม่มีความสุภาพไม่ให้เกียรติกับแฟนบอลตัวน้อยๆด้วยการว่ามึงจะกล่าวทักทายเด็กหน่อยไม่ได้เหรออะไรประมาณนี้แล้วมันก็เอาช็อตนั้นมาให้ดูแล้วมาลงโอ้โหเท่านั้นแหละทัวร์ลงไอ้นิกเลยนะฮะทัวร์ลงเลยโดยเฉพาะ คุณพ่อของน้องคนนั้นผมจำชื่อไม่ได้นะคุณพ่อของน้องคนนั้นลงมาเลยบอกว่าลูกเขาโคตรมีความสุขเลยหลังจากที่ลูกก็ได้เสื้อตัวที่นักเตะมาเซ็นให้เถอะนะ จับมือโอเดนการ์ดลงสนามนะแล้วก็ยิ้มแบบมีความสุขเขาบอกไม่จริงเลยที่แฟนบอลสเปอร์คนหนึ่งจะเอาภาพแค่นั้นและเอาไปบูลลี่นักเตะของ Arsenal ไปบูลลี่ลูกสาวเขานะมันใช้คำพูดแบบว่าเหมือนไม่ให้นักเตะมึงจะทักทายเขาหน่อยไม่ได้เหรอทำไมไม่มีมารยาทอะไรประมาณนี้มึงหาเรื่อง <laughs> ไอ้ไก่แหมว่าจะไม่ล้อว่าจะไม่แขวะแล้วนะไอ้ไก่นะหาเรื่องนะครับภาพหลังจากนั้นนะพอหลังจากไอ้ตัว IG คนที่ลงโอ้โห ทีเนี้ยนักแฟนๆของ Arsenal ที่เคยพาลูกๆหลานๆเนี่ยมาเป็นมาสคอตในการเดินลงสนามกับนักเตะเนี่ยเอาภาพลูกหลานตัวเองออกมาเพียบ <laughs> ออกมาถล่มไอ้นิกอะออกมาให้เห็นว่าลูกกูโคตรมีความสุขเลยในการที่เขาได้เป็นมาสคอตและวิดีโอคลิปหลังๆออกมานะครับ นักเตะมีความสุขนักเตะก็ถ้าเข้าไปเล่นไปหยอกล้อกับน้องอ่ะคือเอาช่วงนั้นอ่ะช่วงนั้นที่นักเตะหลังจากที่ต้องเซ็นชื่อแล้วก็ต้องรีบเข้าไปฟังอาร์เตต้า brief ถูกไหมก็คงจะต้องรีบเซ็นนะแล้วก็รีบไป ฟังก่อนเกมหรือ วางแผนเกมมันก็ต้องรีบสมาธิกับตรงนั้นใช่ไหมมึงก็เอามาเล่นนะแล้วก็ภาพต่างๆที่เอามาตอนหลังเนี่ยโอ้โหนักเตะมีความสุขนักเตะได้มาหยอกล้อกับมัสคอตอ่ะ มันก็แบบทำให้แบบเป็นเรื่องขึ้นมาระหว่าง Arsenal กับ <laughs> สเปอร์อีกแล้วนะครับ อย่างนี้เมื่อวานนี้ต้องขอบคุณคุณแอนที่ส่งข้อมูลมาเป็น footballstadium.co.uk นะครับเป็นอัตราต้องใช้คำว่าเป็นอัตราอย่างนี้ มัสคอตนักเตะ เด็กๆที่จะลงไปกับ นักเตะได้เนี่ยหนึ่งเลยคุณจะต้องเป็นสมาชิกต้องเป็น member ของสโมสรนั้นๆนะครับต้องเป็น member ของสโมสรนั้นๆพูดง่ายๆคือว่า ต้องมีการบำรุงสโมสร มีการบำรุงสโมสรเป็น member แล้วก็ส่งอีเมลไปให้กับสโมสรว่า ลูกดิฉัน อยากจะขอทำหน้าที่มัสคอตสักครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็สโมสรก็จะ random นะครับจะ random ให้กับนักเตะคนนั้นให้กับเด็กๆเหล่านั้นเพื่อจะได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในการที่ จะ ทำหน้าที่เดินเคียงข้างนักเตะเนาะได้ถ่ายรูปได้มันก็เป็น แรงบันดาลใจของเด็กอ่ะคือพ่อแม่ชอบฟุตบอลแล้วพาลูกเข้าสนามฟุตบอลและเป็นทีมทีมหนึ่งที่เรารักเนี่ยมันก็ทำให้นักเตะมีความรักทีมมากๆขึ้นมันงี้มันมาดู เขาเรียกว่าเป็นค่า member แล้วกันนะครับบางสโมสรเนี่ยเก็บค่า member ในการที่จะเอานักเตะเนี่ยเอานักเตะเอาเด็กของเอาลูกตัวเองอ่ะไปลงสนามอ่ะกับนักเตะเขาคิดอย่างนี้นะต่อครั้งนะครับต่อครั้งนะ แอสตันวิลล่าคิด150ปอนด์ถึง185ปอนด์ต่อครั้ง บอร์นมัธคิด150ปอนด์หรือถึง185ปอนด์ต่อครั้งเช่นกันนะครับ ไบรตันนะสโมสรไบรตันคิด250ปอนด์ถึง350ปอนด์ต่อครั้งนะครับ คริสตัลพาเลซคิด100ปอนด์ถึง375ปอนด์ต่อครั้ง ไอความเยอะเนี่ยผมคิดว่าคงจะนักเตะดังไม่ดังที่จะไปยืนคู่อ่ะ <laughs> อย่างที่โอ้แต่อยากจะลงคู่กัปตันทีมเป็นคนแรกเลยเนี่ยอาจจะต้องแบบเสียหน่อยสมมุติอย่างเงี้ยอันนี้ยังไม่พูดถึง Arsenal นะครับ เอเวอร์ตันคิด718ปอนด์ ต่อครั้ง rate เดียวเลย718ปอนด์ไปคูณ40นะ ลีดส์ยูไนเต็ดครับ255ปอนด์เลสเตอร์ซิตี้คิด600ปอนด์นะครับนะแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์คิด600ถึง780ปอนด์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ คิด255ถึง405ปอนด์ คิดตังค์ด้วยนะคิดตังค์เด็กนะ <laughs> เวสต์แฮม700ปอนด์โอ้ยวูฟแฮมตันครับ290ถึง395ปอนด์ต่อครั้ง มาดูทีมที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อตอนนี้ Arsenal นะครับ นักเตะไม่ใช่นักเตะเด็กๆที่ ต้องการที่จะลงสนาม เขาเรียกว่าสมาชิก member junior พ่อแม่เสียค่าสมาชิกต่อปีนะครับ40 ปอนด์ทั้งปีนะทั้งปี40 ปอนด์แล้วก็ ส่งอีเมลไปให้กับสโมสรเพื่อให้สโมสรได้ทำการคัดเลือกในการเดินลงสู่สนาม Arsenal ไม่คิดค่าลงสนามเลย ฟรีนะฮะถือว่าฟรีแต่ว่าเด็กๆอ่ะก็พูดง่ายคือช่วยสโมสรนะปีละ40 ปอนด์4 4 16ก็เท่าไหร่ 1,600 ต่อปีนะครับแล้ว Arsenal ก็จะ สุ่ม random แล้วก็เชิญนักเด็กๆมาร่วมเป็นมาสคอตให้กับทีมนะครับทีมที่ฟรีมีใครมั่งมี Arsenal นะครับมีเบรนท์ฟอร์ดซึ่งผมไม่รู้นะว่าค่าสมาชิกรายปีเขาเท่าไหร่นะเบรนท์ฟอร์ดฟรีครับเชลซีฟรีครับผมนะครับฟูแล่มฟรีนะแล้วก็ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิล ฟรี ระดับ top four นี่ฟรีหมดนะครับยกเว้นสเปอร์ <laughs> นะเซาท์แฮมป์ตันทีมที่จะตกชั้นแหล่ไม่แหล่เนี่ยยังฟรีเลยพี่น้องยังฟรีเลยนอกนั้นที่ผมเอ่ยชื่อน่ะ เก็บค่าลงสนามต่อครั้งเยอะด้วย เยอะมากเวสต์แฮมเนี่ย700สเปอร์เอง255ถึง405 ปอนด์ <laughs> เพราะฉะนั้นมึงอย่ามาแขวะทีมกูมากมายนะนี่คือหลักฐานใครอยากรู้เดี๋ยวมา inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะส่งมาให้เป็นหลักฐานอย่างนี้จริงๆไม่ได้แบบเต้าข่าวด้วยนะก็ มันก็เป็นสีสันของแต่ละทีมเป็น ระบบการจัดการของแต่ละทีมแล้วกันที่จะมีให้กับเยาวชนให้กับอะไรเพราะว่าผมเคยบอกครับ Arsenal เนี่ยจัดกิจกรรมเยอะมากในการ donate ไม่ว่าจะเป็นพี่โรงพยาบาลสถานเด็กผู้ด้อยโอกาสหรือแม้กระทั่งผู้ยากไร้ที่เป็นผู้ใหญ่พวก homeless อะไรพวกนี้ Arsenal มี donate เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้มาแก้ต่างนะแต่เอาข่าวมาให้ดูและในที่สุดไอ้นิกที่เป็นแฟนบอลสเปอร์คนนั้นก็ถูกขุด <laughs> ถูกแฟนบอล Arsenal ขุดมีข่าวว่า เคยทำลูกสาววัย8 ขวบหาย <laughs> ไปเที่ยวเพลินสงสัยอาจจะช้อปปิ้งเพลินลูกสาววัย8 ขวบนะครับไอเนี่ยเคยทำหายต้องไปรีบแจ้งความแล้วไปหาลูกอ่ะ <laughs> ลูกมึงยังเอาตัวไม่รอดเลยดูแลลูกไม่ดีเลยมาแขวะคนอื่นเนาะโอ้โห มันมีเรื่องให้มาเล่าจนได้ดีเหมือนกันจะได้ move จากแมตช์ลิเวอร์พูลกับแมตช์เวสต์แฮมสักทีนะพวกเรา <laughs> นะอ้าวเดี๋ยว วันศุกร์นี้แล้ววันศุกร์คืนวันศุกร์นะครับศุกร์ต่อเสาร์เดี๋ยวเราจะมีคิวเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเช็คคิวมันเรียบร้อยแล้วแมนซิตี้ครับจะเตะกับบาเยิร์นในคืนนี้แล้วก็จะไปเตะกับเชฟฟิลด์ยูในวันเสาร์นะครับ เพื่อจะเตะ FA คัพรอบรองหลังจากนั้นเขาจะได้พักประมาณ 4-5 วันเพื่อที่จะรอรับเราที่เอติฮัด <laughs> อาทิตย์หน้าแล้วนะได้เจอกับแมนซิตี้แล้วนะครับก็วันนี้ ก็คงประมาณนี้เดี๋ยววันนี้วันพรุ่งนี้น่าจะมีเรื่องของบทสัมภาษณ์ก่อนที่จะแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันจากพี่มิเกลอาร์เตต้าแน่นอนแล้วเดี๋ยวจะแอบส่อง ทำท่าทอสซาก่อนเนี่ย แอบส่องนักเตะในสนามซ้อมว่ามีใครที่กลับมาซ้อมอย่างเต็มที่แล้วมั่งรอเธออยู่คนเดียวแล้วครับสำหรับวิลเลียม Saliba นะก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับ move on ได้แล้วแล้วก็กลับมาดูช่องได้แล้วโอ้โหเมื่อวานนี้ 2,000 กว่าใจจะขาด <laughs> นะครับเชียร์บอลให้มีความสุขนะแล้วก็ไปกันนัดต่อนัดจริงๆเชียร์อย่างผมเนี่ยผมเชียร์สุดดิ้นอยู่แล้วผมเฮด้านบ้านอ่ะ <laughs> ผมก็อย่างที่บอกผมไม่รู้ผมจะเผื่อใจเชียร์แบบไม่มีความหวังไม่รู้จะเชียร์แบบลูกลักษณะไหนอ่ะเอาผ้าห่มคลุมเหรอแล้วเอาออกมาแค่ตามอง <laughs> ปากนี้กูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับมีหลายคนก็กดออกไปแล้วก็ไม่เป็นไร <laughs> หลายคน inbox มาบอกว่าโอ้โหพี่ผมก็เชียร์ของผมอย่างนี้แหละพี่ไม่น่าไปเชียร์ไม่น่าไปไล่ผมไปเชียร์ทีมอื่นเลยไปย้อนดูไม่เคยไล่ใคร ไม่เคยไล่ใครนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ท่านเชียร์อย่างมีความสุขเชียร์ก็เชียร์แบบใสๆไปเลยนะแล้วก็ผมบอกว่าถ้ารู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกกดดัน นะก็หยุดพักผ่อน <laughs> หยุดพักผ่อนไม่ต้องเชียร์หยุดพักผ่อนผมพูดอย่างนี้นะครับ อย่างวันศุกร์เนี่ยโอ้เตะดึกด้วยวันศุกร์เตะตีสองถ้าได้มีความรู้สึกว่าโอ้โหกดดันมากมีความกังวลนอนหลับพักผ่อนเช้ามาค่อยมาดูผลการแข่งขันก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> TeeHuay ตรงๆอย่างนี้แหละครับพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสวัสดีพี่น้องสป.ลาว พี่น้องที่อิสราเอลด้วยนะครับและทั่วประเทศ ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเช่นกันนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วแล้วพบกันใน EP หน้าวันพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปซ้อมเชียร์ทำใจหน่อย